สวัสดีค่ะ แม่อุมาพยากรณ์ค่ะมาดูดวงรายวันค่ะ เริ่มต้นของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมค่ะ ว่าจะไปตรงกับของใครนะคะ ขอเป็นตัวแทนจับไพ่ให้คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ความอุดมสมบูรณ์นะ ความอุดมสมบูรณ์ ปัญหามันมีทายได้สองทางนะคะคือปัญหามีสองทางการกินการอยู่ความอุดมสมบูรณ์ของคุณมีความที่ชีวิตลำบากเพราะความดื้อรั้นไม่ถกไม่เถียงใครนะคนเกิดวันอาทิตย์แต่ไม่ฟังใครใครบอกว่าทำอย่างนี้นึงเป็นน้ำที่ล้นแก้วไม่เคยเผื่อใจเพื่อจะรับฟังคำสั่งสอนของใครนะคะ ข้อเสียนะคะของคนเกิดวันอาทิตย์บอกมาเลยว่าข้อเสียแต่ข้อดีของคุณมีการกินการอยู่ที่อุดมสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ฟังคำเตือนของใครตัวคุณดวงชะตากำลังดีทำให้ดีทำให้ถูกเงินทองก็มีนะให้คุณเหมือนว่าทำบุญกับคนที่เด็กมีเมตตากับเด็กๆยิ่งทำต่อบุญกับเด็กๆเนี่ยเงินทองจะเข้าบ้านบ้านคุณมีสมบัติตัวคุณมีสมบัติติดตัวมาคือผลไม้ไม่ร่วงเพราะคุณอาจจะไม่ได้รดน้ำไม่ได้ต่อบุญนะไม่ได้รดน้ำต้นไม้ใส่ปุ๋ยผลก็เลยไม่งามไม่ร่วงนะคะของคนเกิดวันอาทิตย์ในวันนี้นะคะชีวิตสุขสุขดิบดิบมีเพื่อนแต่ไม่มีใครเขาจริงใจด้วยเลยนะคะไพ่มาตกตำแหน่งเนี้ยเหมือนเขาชวนไปเที่ยวไปกินไปไหนก็เหมือนไม่ปามไม่ใช่เป็นคุณไม่ได้มีเพื่อนที่คุณทำลายหมดคุณไม่มีเพื่อนแท้ที่ว่าอะไรก็แบ่งกันสละให้กันได้นะอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะคะคุณเหมือนว่ามีแค่สังคมไปวันวันหนึ่งสิ่งที่แบบไม่มีความจริงใจนะคะไพ่ของคนเกิดวันอาทิตย์วันนี้ค่ะไพ่ดูวันต่อวันค่ะต่อมาของคนเกิดวันจันทร์นะคะขอเป็นตัวแทนจับไพ่ตัดไพ่คนเกิดวันจันทร์ค่ะไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะดูวันต่อวันค่ะคุณเปิดขึ้นมานะคะคนเกิดวันจันทร์นี่ก็เปิดในตำแหน่งไม่มีเพื่อนไม่มีเพื่อนที่ว่าจะแท้จะเสียสละอะไรอย่างเงี้ยนะคะถึงจะอยู่จะ เหมือนมีปาร์ตี้มีการร้องรำทำเพลงแต่ก็ยังไม่มีใครยังเข้าไม่ถึงตัวคุณและคุณยังไม่เข้าถึงตัวเขานะคะของคนเกิดวันจันทร์เนี่ยคุณยังเข้าถึง บุคคลอื่นยังไม่เคยได้นะคะ ตอนนี้ไพ่ทุกวันมันก็ดีให้รักษาสุขภาพด้วยอยู่กับบ้านใจเย็นๆนะ ระวังจะปวดหัวตัวร้อน ระวังสุขภาพจะไม่สบาย นะคะ อันนี้เป็นไม่มากแต่มันก็มีเขาให้เตือนว่าให้รักษาสุขภาพไพ่นี้ทุกวันต่อวัน วันนี้รู้สึกว่าไม่สบายปวดหัวตัวร้อนก็นอนพักผ่อนพรุ่งนี้ก็ดีขึ้นมาได้ นะคะ ที่ว่าปวดหัวตัวร้อนแล้วคุณน่ะพยายามทำนะดูไพ่วันนี้ก็พยายามทำคน เพราะอะไรคนเกิดกู อะไรคนเกิดวันจันทร์เนี่ยคุณเป็นคนที่แบบว่า มีเสน่ห์มีบารมีมีอะไรแต่เข้าไม่ถึงตัวบางทีคนก็เข้าไม่ถึงในตัวคุณเพราะมันเป็นเรื่องจิตใจแล้วไอ้เนี้ยคุณกำลัง ชีวิตของคุณ อยู่เฉยๆทำดีๆวันนี้พลังงานคุณเหมือนว่าคุณอาการไม่ดีจะเจ็บป่วยหรือหงุดหงิดจะบอกมาให้แต่วันนี้ช่วงเย็นได้ยินเสียงอะไรทำอะไรเพราะว่า5ดาบเนี่ยมันคือพลังแห่งที่บางครั้งพลังไม่ดีมันก็ผ่านเรานะหรือบางทีคุณอาจจะได้รับการติดต่อมาจากใครที่แบบว่านานแล้วไม่ติดต่อแต่ได้ติดต่อมาให้ระวังมันเป็นดาบ5ดาบคุณระวังเรื่องวุ่นวายกับคนไกลๆจะเข้ามาหาโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องไปรับอะไรทำอะไรวันนี้ถือเป็นวันถ้าตั้งกระดูมาคนเกิดวันจันทร์วันนี้ต้องทำใจให้สงบอย่าไปยุ่งเกี่ยวเรื่องของใครอย่าไปรับเรื่องอะไรนะคะเพราะมันจะเป็นเรื่องวุ่นวายมาหามันเป็นสีเทานะคุณจะได้รับข่าวที่แบบทำให้เรื่องมีขัดอกขัดใจเรื่องวุ่นวายนะคะของคนเกิดวันจันทร์ค่ะวันพรุ่งนี้อาจเป็นวันดีของคุณคุณต้องรักษาสุขภาพแล้วก็รักษาอย่าให้มีเรื่องระวังตัวไม่ใช่รักษาระวังตัวอย่าให้มีเรื่องวุ่นวายอย่าไปรับรู้เรื่องของคนอื่นเพราะเริ่มต้นคุณเข้าไม่ถึงจิตใจใครนะคะสามสาวนะคุณเข้าไม่ถึงจิตใจใครแล้วเรื่องเขาจะตามเรื่องมาหาผู้หญิงอะนะคะต่อมาของคนเกิดวันอังคารค่ะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอังคารค่ะ ไพ่เศรษฐีนีนะคนเกิดวันอังคารเนี่ยดวงโชคดีเปิดทางรับเป็นเศรษฐีนีดวงดีๆราชินีเป็น คนร่ำรวยเปิดทางมาหาคุณนะคะ คุณจะมีงานฉลอง มีความสำเร็จ มีเฮ มีความร่ำรวย ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ สิ่งที่คุณทำไว้เนี่ย สี่เสาไม่ว่าคุณจะเลิกทำเรื่องทำอะไร คิดอยากได้อะไร มีความสำเร็จให้ดวงเศรษฐีนี่เปิดเหมือนดวงคุณเปิดอะ ดวงแห่งความอุดมสมบูรณ์ ดวงแห่งความสุข ดวงแห่งคนอยู่ดีๆก็กลายเป็นเหมือนว่า จุดเด่นลอยขึ้นมากลายอยู่ดีจากคนธรรมดากลายเป็นเศรษฐีก็มีอะไรอย่างนี้นะคะ แต่คุณคนเกิดวันอังคารให้ระวังพลังกรรมนะ มีความสุขอยู่แป๊บๆเดี๋ยวพลังกรรมมันตามเรื่องวุ่นวายไม่ว่าเรื่องอะคือพลังที่ว่าคุณห้ามไปเซ็น รับภาระอย่าไปค้ำประกันใครนะ คุณจะเกิดเป็นแบกภาระเป็นเรื่องที่หนักหน่วง เพราะฉะนั้นอยู่เฉยๆอย่าไปเป็นในหน้าในตาอย่าไปยุ่งเรื่องใครลำพังตัวของคุณน่ะดีอยู่แล้วนะคะ ดวงเศรษฐีดวงความสุขดวงความสำเร็จคุณมีอยู่นะคะ ของคนเกิดวันอังคารวันนี้ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันพุธค่ะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่จัดไพ่ให้คนเกิดวันพุธนะคะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมค่ะ ดูวันต่อวันนะคะ ว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ โอ้ เศรษฐีดีเหมือนกัน คนเกิดวันพุธก็ดีนะคะ คุณน่ะเกิดมาเรื่องดีๆเศรษฐีนี่ แต่อันนี้คุณก็เป็นดวงที่อันนี้ลุยลำบากเลยนะ คุณเหนื่อยนะ คุณแบกภาระทั้งนอกทั้งในเรื่องในบ้านนี่อยู่ข้างในเลยนะในบ้านเนี่ย ภาระทุกสิ่งทุกอย่างตกอยู่กับคุณนะคะ แต่คนที่มี ความรักนะคะ ความอุดมสมบูรณ์รักกันดีแบ่งปันกันดีนะคะ คนที่มีความรัก มีความรักมีความอุดมสมบูรณ์ได้แบ่งได้ปันได้แบ่งปันชีวิต แบ่งปันความสุขกันดีๆ ความรักของคุณดีนะคะ แต่ว่าดวงของตัวของคุณนะเมื่อพลังกรรมต้องเหน็ดเหนื่อยกับหน้าที่การงาน เหน็ดเหนื่อยจะทำความสำเร็จเนี่ยมันเหนื่อยเหลือเกินทางที่เดินเรื่องงานเนี่ยมันลำบากกับคุณเหลือเกินนะคะ ของคนเกิดวันพุธค่ะ วันพรุ่งนี้อาจจะเป็นวันดีของคุณก็ได้นะคะ ต่อมาของคนเกิดวัน พฤหัสค่ะ ขอเป็นตัวแทนจับไพ่จัดไพ่ให้คนเกิดวันพฤหัสนะคะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมค่ะ ดูวันต่อวันนะคะ ว่าจะไปตรงกับของใครนะคะ คนเกิดวันพฤหัสนะคะ คุณเหมือนเป็นคนมีสมบัติเก่าเยอะมาก เขาเปิดมาให้คุณทีละน้อยละน้อย เพื่อลองใจคุณนะ ในครอบครัวอยู่ดีมีสุขการเงินมีใช้นะ ความอุดมสมบูรณ์ ความสมบัติเงินเหรียญของคุณเนี่ย10 เหรียญเลย แต่เขา เป็นคนไม่ได้ก้อนใหญ่ได้ทยอยมาให้คุณใช้ชีวิตที่มีความสุขไปเรื่อยๆอย่างนี้ไปก่อนนะคะ ตอนนี้ตัวคุณเนี่ยอยู่ในงานการตัดสินใจนะ วันนี้วันไม่ดีของคุณเลยนะ วันล้มถ้วยหมด วันที่ชีวิตหม่นหมอง ทำอะไรทำให้ดี ตัดสินใจให้ถูก ถ้าไม่ดีนะเหมือนคุณล้มถ้วย การกระทำของคุณวาจาของคุณคำพูดของคุณต้องทำดีๆ คุณต้องต่อบุญด้วยนะ ไม่ใช่มาเก็บแต่บุญเก่ากิน มันจะไม่เหลืออะไรปัญหามันจะเกิดนะคะไพ่ดูวันต่อวันนะ การตัดสินใจของคุณแต่ถึงยังไงพลังอำนาจวาสนาเสน่ห์บารมี หรืออะไรการตัดสินใจการเด็ดขาด คุณเหมือนคนมีศักดิ์มีสี มีการตัดสินใจที่เด็ดขาดนะคะ วันนี้ก็ถือว่าจะถามว่าในตัวนะมันเจ็บป่วยไม่สบายใจ การกระทำถ้าคุณล้มอาจจะแทบจะล้มโต๊ะล้มถ้วย แต่คุณก็มีบุญเก่าเสริมมีสิ่งใหม่ที่คอยปกป้องคุ้มครองนะคะ ปัญหามันก็มีหลายๆเรื่อง คุณจะล้มแทบจะล้มถ้วยล้มโต๊ะ คุณทำอะไรอย่างรอบคอบ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันพฤหัสวันนี้พักผ่อนอยู่เฉยๆดีๆ ไม่ต้องไปทำเรื่องอะไร ไม่ต้องไปยุ่งกับใครก็ดีแล้วนะคะ ต่อมาของคนเกิดวันศุกร์ค่ะ ขอเป็นตัวแทนจับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันศุกร์นะคะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมค่ะ ดูวันต่อวันนะคะ ว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ วันนี้ก็ดีนะ คนเกิดวันศุกร์ คนที่สร้างบุญกุศล บุญเก่าหนุนนำ มีแต่เรื่องดีๆ ราชาหนึ่งถ้วย ลาภลอยถูกหวยรวยรางวัลถูกแจ็คพอตถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ ทำให้ดีเนี่ย วันศุกร์โอ้โห จะไม่ให้ถูกได้ไง ราชินีหนึ่ง เหรียญ ราชาหนึ่งเหรียญ คุณมีกำลังรับจุดธูปขอพรรับพร คุณดวงคุณกำลังจะได้รับโชครับลาภก้อนใหญ่นะคะ ถ้ายังไม่ได้ก้อนเล็กคุณจะได้ก้อนใหญ่ สิ่งที่ดีกำลังจะมาเรื่องชีวิตดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ ความสำเร็จมีให้การงานการลงทุนการทำอะไรนะคะ ครอบครัวแห่งความร่ำรวยนะคะ คุณมีมาทั้งราชาราชินีมาคู่ผัวตัวเมียถือเหรียญทองทั้งคู่นะคะ มีความอุดมสมบูรณ์มีความเข้มแข็ง การงานที่มุ่งหน้าค่ะ มุ่งหน้าทำคุณจับมือกันยุ่ง ไปด้วยกันจับมือไปด้วยกันไม่ว่าจะทำงานหรือรักษาครอบครัวหรืออะไรเนี่ย เป็นสิ่งที่ดีๆนะคะ เพราะวันนี้เป็นคู่เนี่ย เป็นคู่ผัวเมียใส่สีเขียว แต่งเหมือนเราก็คิดเอาเป็นสีมงคลของคนเกิดวันศุกร์นะคะ อันเนี้ยถือว่าวันดีของคุณเลยนะ1เหรียญ เหรียญนี่คือลาภก้อนใหญ่ลาภลอยในตัวคุณนายมีเหรียญคุณคนนั้นก็จะมีลาภลอย ถ้าคุณไม่มีบาปมีเคราะห์มาหักหานชีวิตคุณเนี่ยจะได้ลาภแบบปังๆนะคะ แล้วก็เนี่ยความสำเร็จคุณมีให้คุณอยู่ในบัลลังก์จะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะคะ จะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งได้รับสิ่งดีๆนะคะ ถือเป็นวันดีของคนเกิดวันศุกร์ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันเสาร์นะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันเสาร์ค่ะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะ ดูวันต่อวันค่ะว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ สามเหรียญคนเกิดวันเสาร์ มองไปข้างหน้าคิดมองไปข้างหน้า แต่สิ่งที่คุณก้าวเดิน สิ่งที่คุณกระทำคุณก็มีกินมีใช้การเงินมีนะคะ ตอนนี้2 วันมาแล้ว อันนี้คุณปงนะ คุณเป็นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ใช้เรือสีนะคะ คือคุณต้องระวังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณนะให้เหมือนจะยังไงคือว่าอยู่ไม่รู้จักร้อนรู้จักหนาวในป่าเขาบอกว่าไม่ต้องตื่นเต้นกับเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างคือใจคุณปงปงวันนี้นะคะ ถึงไงก็เป็นวันที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตัวคุณนะ ราชินีนั่งทอดอารมณ์ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขทอดอารมณ์คือไม่สนใจใคร คือว่าเราอยู่คือวันนี้ไม่ทุกข์ไม่ร้อน คือทำตัวให้เป็นเรือสีอะไรทำนองนี้นะคะ คือ ราชินีเนี่ยไพ่คือเป็นไพ่เศรษฐีคุ้มครองนะคะ เขาบอกว่าคุณต้องใช้ทำให้มีสตินะคะทำตัวให้มีสติแล้วคุณก็จะผ่านพ้นไปได้นะคะ เรื่องอะไรทุกๆเรื่องทุกๆอย่างนะคะ ของคนเกิดวันเสาร์วันนี้ค่ะ ขอให้โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ